รีวิว Ichiban Kuji Battle on Planet Namek นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Frieza รางวัล E นะครับ แต่ว่าเป็นร่าง 3 นะครับผมซึ่งร่าง 2 ผมก็ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผม ดูกันครับ ด้านหน้ากล่องครับผม ด้านข้างครับ ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ข้างบนนะครับ มีสติ๊กเกอร์รถแมวทองนะครับผม มีหูหิ้วนะครับ กล่องค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ตัวนี้ภายในกล่องนะครับ จะมี 3 ชิ้นส่วนนะครับผมจะมีตัว figure นะครับ ทั้งตัวแต่ว่าแยกหางมานะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ก้อนค้ำนะครับเรียกว่าเป็นฐานแล้วกัน น่าจะเอาไว้ตั้งตรงปลายหางนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาผลิตมาเพื่ออะไร อารมณ์เหมือนกับ ตั้งหางเฉยๆครับ คือจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ สามารถวางได้มันก็ไม่ได้ล้มอะไรนะ <laughs> แค่ตั้งปลายหางเฉยๆ เนี่ยครับ จริงๆจะวางอย่างนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องเกะกะนะครับ เวลาจัดตู้ จะได้ไม่ลำบากเวลาจัดตู้นะครับผม มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผมการลงสีแบบแรกนี่มองไปนี่ จะเหมือนคล้ายร่างสองเลยนะครับ การลงสีอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวร่างสองไปแล้วเนาะ ตรงชุดเกราะนะครับผมที่เป็นพวกน้ำๆอย่างเงี้ย จะเป็นสีขาวนะครับผมแต่ว่า เขาจะลง สีอีกโทนหนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ได้ขาวล้วนเนาะเหมือนกับร่างสองนี่เลยชุดเกราะเนี่ย ผมก็ตาบอดสีก็เรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ม่วงหรือว่าอะไรสักอย่างม่วงน้ำเงินฟ้านี่แหละ นี่ครับ นี่ จะไม่ได้ขาวจั๊วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นแบบ รอบๆนี่ครับตามเส้น ทางนั้นเลยครับผมจะไม่ได้ขาวจั๊วนะ เนี่ยครับ ส่วนผิวของ Frieza นะครับก็จะเป็นสีโทนเดียวนะส่วนนี้นะ ส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ยครับ จะเป็นโทนเดียวเลย แต่ว่าจะทำรายละเอียด ของผิวหนังเป็นแบบเส้นๆนะครับเห็นไหมเอ่ย เส้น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  อันนี้เป็นผิวหนังด้านในเขานะครับ ตรงขาก็เช่นกันจะเป็นเส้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 น หางด้วยนะครับผม ล่างนี้จะเป็นแบบ หางขาดนะครับ น่าจะโดนกงจักรสังหารของคูรินเนาะ ร่างนี้ก็เป็นร่าง3นะครับพัฒนาจาก ร่าง2ก็คือ หัวจะยาวนะครับหัวกับหน้าเนี่ยจะยาวแขนขาก็ยาวหมดเลยนะครับ มองดีก็คล้ายเอเลี่ยนนะครับผมแล้วก็พวกหนามอะไรเงี้ยหนามตามเขาตามหลังเนี่ยจะยาวมากกว่าเดิมนะครับ จากร่าง2ที่เป็นแบบแนวกระทิงเนาะ ทิงล่ำๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเน้นความไวนะครับผม วัดส่วนสูงกันนะครับ ตัวนี้จุดสูงสุดมันอยู่ตรงนี้เนาะ วัดจากพื้นถึงจุดสูงสุดประมาณ23เซนนะครับ ถือว่าไม่สูงมากนะครับแต่ว่าตัวมันแบบว่า เรียกว่าอะไรเดียวค่อนข้างกินพื้นที่นะ หางมันก็ ยาวจากตัวอยู่เนาะแล้วก็ตัวมันค่อนข้างจะกว้างนะครับ ลักษณะลำตัวใหญ่แต่ว่าแขนขาจะไม่แบบไม่ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับร่างสองนะครับร่างสองที่ตัวจะบึกแต่เสียที่มันคุกเข่าไงมันเลยเตี้ยไปหน่อยตรงนิ้วเท้านะครับผมก็จะมีแค่3นิ้วเนาะ เล็บก็จะเป็นสีดำนะครับ ทั้งเล็บเท้าเล็บมือเลย แต่มือนี่จะมี5นิ้วนะแต่ว่าเท้าอ่ะจะมีแค่3นะครับผม แล้วก็ ส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับตรงหัวตรง ไหล่แล้วก็ตัวเนี่ย สีมันจะแววๆเนาะมันจะไม่ได้ด้านส่วนอื่นนะครับผมถ้าสังเกตดีๆเห็นไหม ถ้าไฟส่องมันเนี่ยมันจะเล่นกับไฟเลยนะ ส่วนอื่นจะเป็นด้านเนาะอันนี้มันจะแววนะครับผม ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าไอ้ก้อนนี้มันมาเพื่ออะไรแค่ตั้งหาง มันก็ไม่ได้แบบว่า รับน้ำหนักอะไรขนาดนั้นนะ แทบไม่จำเป็นเลยนะครับไอ้ขาตั้งเนี่ย โอเคสำหรับคลิป Frieza ร่าง3ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเหมือนเดิมครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS MODEL เช่นเคยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ